สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออนทัวร์รั้วทหาร และวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งวันนี้จะมีการทดสอบร่างกายของน้องๆทหารที่สมัครใจรับราชการต่อเพื่อที่จะรับการศึกษาในหลักสูตรส่งทางอากาศนะในการทดสอบจะมีทั้งหมดห้าท่าด้วยกันโดยเริ่มจากดึงข้อเกณฑ์ผ่านนะครับเก้าครั้งแต่คะแนนเต็มเนี่ยยี่สิบครั้งซึ่งน้องก็จะต้องทำให้ได้อย่างที่สองก็คือดันพื้นเกณฑ์ผ่านสามสิบสองครั้งเต็มห้าสิบสี่ครั้งซิทอัพเกณฑ์ผ่านห้าสิบครั้งเต็มเจ็ดสิบเก้าครั้งวิ่งเต็มสิบสองนาทีผ่านสิบแปดนาทีและสุดท้ายว่ายน้ำเต็มหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีและผ่านสองนาทีสามสิบห้าวินาทีน้องๆก็จะต้องทำให้ได้ทุกสถานีผ่านให้ได้หมดสำหรับผู้ที่เทสผ่านนะครับก็ได้เข้าไปตรวจโรคมีสิทธิ์เข้ารับการศึกษาส่วนผู้ที่ไม่ผ่านกลับบ้านไปรอนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ปีหน้าก็ยังมีอยู่เราไปชมบรรยากาศกันไป
จับเวลา หนึ่งนาทีผ่าน